สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเข้าครัวกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำมะม่วงสูตรโบราณกันค่ะ วัตถุดิบหลักก็จะเป็นมะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวขูด ซึ่งเราจะต้องนำไปคั่วก่อนนะคะ ซึ่งเป็นสูตรโบราณก็เพราะว่าคนโบราณชอบใช้มะพร้าวในการประกอบอาหารนะคะ เขาก็จะนำมะพร้าวไปคั่วแบบนี้นะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ ให้สุกเหลืองค่ะ พอได้มะพร้าวสุกเหลืองแบบนี้นะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราจะไปเตรียมวัตถุดิบตัวอื่น ก็คือปลาฉิ้งฉ้างนะคะ วันนี้เป็นปลาฉิ้งฉ้างจากเกาะยาวค่ะ พอได้มานะคะ เราก็จะมาแกะให้เป็นซีกแบบนี้นะคะ จะได้รับประทานง่ายค่ะ แล้วเราก็นำไปทอดนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ทอดให้เหลืองเลยค่ะ ให้เหลืองกรอบ ปลาฉิ้งฉ้างนะคะ จะทอดง่ายค่ะ ใช้แค่ไฟกลางนะคะ แป๊บหนึ่งก็เหลืองแล้ว พอได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ แล้วเรามาปอกมะม่วงกันค่ะ ในการยำเราต้องใช้มะม่วงเปรี้ยวนะคะ รสชาติของยำจะได้ออกมามีความเปรี้ยว เค็มหวานนะคะ มีสามรสค่ะ ปอกเสร็จแล้วเราก็นำมาสับนะคะ หรือถ้าบ้านไหนมีที่ขูดให้เป็นเส้นก็ใช้ที่ขูดก็ได้นะคะ แต่ว่าการสับเนี่ยเวลาทานเข้าไปมันจะมีความกรอบมากกว่าค่ะ วันนี้เราใช้หมดลูกเลยนะคะ ซอยพริกกับหอมแดงนะคะ เมื่อทุกอย่างครบแล้วนะคะ เรามาเตรียมยำกันเลยค่ะ วิธีการยำก็ง่ายมากค่ะ ใส่มะม่วงลงไปเลย นะคะ ใส่พริกหอมแดงแล้วก็ปลาฉิ้งฉ้างทอดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆคนรวมกันนะคะ ในมะม่วงเนี่ยก็จะมีน้ำของมันนะคะออกมานิดหน่อย เราไม่ต้องเติมน้ำอะไรลงไปเลยนะคะ วันนี้เราเติมน้ำปลาแค่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เติมความหวานด้วยน้ำตาลอีกสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่แค่สองอย่างนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ รสชาติก็จะออกมาเปรี้ยวหวานเค็ม ได้สามรสลงตัวพอดีค่ะ แล้วเราก็จะใส่มะพร้าวคั่วหลังสุดนะคะ เราจะไม่ใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มะพร้าวคั่วเนี่ยมีความกรุบกรอบนะคะเวลาทาน แล้วเราก็ขยำอีกสักเล็กน้อยนะคะ พอให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ยำมะม่วงสูตรโบราณเนี่ยจะทานเล่นๆ หรือว่าทานเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ เป็นกับแกล้มยิ่งดีเลยค่ะ มีความเปรี้ยวหวานมันเค็ม กลายเป็นสี่รสแล้วค่ะตอนนี้ แถมหน้าตาก็ออกมาสวยงาม สีสันสวยงามค่ะ เป็นอาหารที่ทานแล้วได้สุขภาพมากเลยค่ะ ไม่อ้วนด้วยสูตรนี้ ลองไปทำทานกันดูนะคะ